สักโลนึงตัว
เฮ้ย ได้ skin ลูฟี่มาว่ะ
โอ้โคตรกาก skin ลูฟี่นี่โคตรกากอะกูบอกเลย
ความเกลือไปทิ้งกับเพชรไปหมดแล้ว
11 อันนะ 11 อัน
26
เนี่ยกูเปลี่ยนยังเนี่ยมึงดูดิกูเปลี่ยน
ข้าม
skin ลูฟี่ยังดูดิ
ไป
ทีละใบทีละใบกู
โอ้โห
ต่อลูฟี่เลย
เฮ้ยเอาจริงดิ เฮ้ย
แจ็คแจ็คเห็นผมใส่ชุดอะไรแจ็ค
เรื่องผมแต่มาเปิดไข่อยู่เฮ้ยโอ้โหแค่เด็กกูออกรัวๆเลยอะไรนี่50ใบแล้ว
เดกูครับ
นี่กูเปิดมา50ใบแล้วเนี่ยขาดอีก350นี่กูได้การันตีแล้วเนี่ย
ทำไมผมได้แค่ใบเดียววะ
เปิดมา3-4แล้วเนี่ยไป
ไม่ส่งมาแลกดิส่งเอาฟักทองมาแลกแต่ตัว NPC บอร์ดอะ
โอ้โห
อ๋อ
มันเข้มนังวะ
ลูซิเฟอร์เหรอ
โอ้โหอันตรายอย่างเงี้ย
อือหือ
10ใบ
อะไรอ่ะ
แอบก่อนแอบก่อนแอบตรงนี้ตรงนี้
บุ๊กหน่อยขอบุ๊กหน่อยขอบุ๊ก
ไป
ไหนมันแลกบอร์ดตรงไหนแจ็ค
เป็นบอร์ดไง
โอ้โหเดกู
ตรงไหนวะ
เดี๋ยวนะ
มึงใส่มาตัวเดียวปะเนี่ย
แล้วเมื่อกี้
อ๋อ
กูได้มาดาระมา4ตัว
ไป
เนี่ยเหลือ10ใบสุดท้ายอะไรเนี่ย
โอ้โหลูฟี่อันสุดท้ายแล้วดูดิ เชี่ย40ใบกูเปิด40ใบแล้วเนี่ย ไป What the fuck อะไรอ่ะ เชี่ย คือไม่ได้เลยนี่ แล้วดู skin เนี่ยโอ้โห พอครับเลิกเล่นเลิกเล่นเลิกเล่น
เออกูบอกให้เลิกไม่เลิก
เกมกากครับ โอเค เฮ้ย โอ้กูเหนื่อยหน่ายจริงๆเลยเนี่ย
ขออนุโมทนาบุญ
โอเค